ผู้ชายคนนี้ มาพร้อมกับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ กับหัวใจที่เปี่ยมล้นด้วยความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ กับความเสียสละที่ไม่มีวันสิ้นสุด มาทำความรู้จักกับผู้ชายคนนี้ณที่แห่งนี้ ผอ.ปรีชา เจริญศิริ ประวัติส่วนบุคคล นายปรีชาเจริญศิริ เกิดเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2495 ได้สมรสกับนางสุรีรัตน์เจริญศิริ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าตูม สนิทราชวิทยาคม มีบุตรด้วยกัน3 คนคือ นายอนุสรณ์เจริญศิริ รับราชการครูโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์จังหวัดปทุมธานี นายเวชยันต์เจริญศิริ เจ้าหน้าที่กราฟิก โทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 กรุงเทพมหานคร นายณัฐวุฒิเจริญศิริ กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาชีววิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการเข้ารับราชการ เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2518 ตำแหน่งครูตรี โรงเรียนโนนสะอาดราชอำนวย สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ กระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช 2522 ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ พุทธศักราช 2535 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ พุทธศักราช 2547 ปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาชั่วคราว โรงเรียนพรหมเทพพิทยาคม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับไทย อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเอือด อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ พุทธศักราช 2551 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแท่นพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33
ในช่วงแรกที่ทำการสอนนั้นตอนนั้น อายุก็ยังไม่มากประมาณ 19 ปี ก็จบการศึกษาระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิชาครู ก็คือปกศนะครับจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี แล้วก็สอบบรรจุ ไปบรรจุเป็นครูที่ โรงเรียนโนนสะอาดราชอำนวย อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นโรงเรียนธุรกันดารอยู่ห่างจากเส้นทางลาดยางคมนาคม10 กว่ากิโล ในการเดินทางไปนั้น มัน เป็นถนนทางดินในหน้าฝนจะเป็น ดินเหนียวเป็นโคลน แต่ในหน้า แล้ง จะมีฝุ่นมากโดยเฉพาะในหน้าฝนนั้น พาหนะที่ใช้ เดินทางไปทำการสอนนั้นจะใช้มอเตอร์ไซค์ ก็ขับไปนะครับ บางทีก็ถึงโรงเรียนบางทีก็ไม่ถึงเพราะว่าโคลนมันไป อัด ใน ดอกยางของมอเตอร์ไซค์จะต้องจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้แล้วก็เดินต่อไปจนถึงโรงเรียนทำการสอน จนเสร็จในตอนเย็นก็กลับมาแคะ ดินออกจากดอกยางมอเตอร์ไซค์จึงจะ ขี่กลับมาได้ พูดถึงว่าแรงบันดาลใจ ก็ตั้งแต่แรกเลยนั่นครับพอได้บรรจุเป็นครูแล้วมันก็เกิดความรักในวิชาชีพครูเหมือนกับว่าเป็นสายเลือดเพราะว่าเราไม่มีอาชีพอื่น มีเฉพาะเป็นอาชีพครูมาแล้วก็ไต่เต้ามาเป็นรองผู้อำนวยการ แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการจนถึงเกษียณอายุ ความภาคภูมิใจในอาชีพครูก็คือ การสอนโดยเฉพาะในช่วงที่เป็นครูนั้น นะครับได้สอนลูกศิษย์ โดยเฉพาะตำแหน่ง ผู้สอนที่อยู่ที่โรงเรียนท่าตูมประชาสมิตร ในฐานะหัวหน้าหมวดวิชาวิทยาศาสตร์นั้น <coughs> เวลาจัดตารางสอนนั้น ลูกน้องที่อยู่ในหมวดนั้นมักจะเลือกห้อง ที่เป็นห้องคิงห้องดีห้องเก่งไปหมด แล้วก็ทิ้งห้องที่อยู่ท้ายๆซึ่งเป็นห้องที่ไม่ค่อยเก่ง ไว้ให้หัวหน้าหมวด เราก็ต้องรับเมื่อเรารับแล้วเราก็สอนพยายามใช้วิชาความรู้ แล้วก็วิธีการสอนที่เราร่ำเรียนมาบ้างหรือประสบการณ์ตรงบ้างอบรมสั่งสอนกล่อมเกลาลูกศิษย์เราซึ่งไม่ค่อยเก่งนักเพื่อให้ เรียนจบ เหมือนกับห้องที่เก่งๆแล้วก็ ไปมีอาชีพไปมีอนาคตที่ ดีขึ้นนั่นคือเราภาคภูมิใจที่สามารถทำให้คนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลับเป็นคนดีของสังคมสามารถ มีอาชีพอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จริงๆแล้วคติหรือหลักในการทำงานนั้นมันก็มีหลักวิชาการบริหารการปฏิบัติงานมากมายแต่ว่า ใน ภาพรวม ในการทำงานของผมนั้น จะยึดการทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยจิตวิญญาณ มีความเสียสละทุ่มเท อย่างเต็มที่เต็มใจและเต็มกำลังความสามารถ ครูที่ดีนั้นอย่างน้อยจะต้องมีจรรยาบรรณของครู นะครับและในมุมมองของผมอีกอย่างก็คือครูที่ดี ควรเป็นครูที่มีความรักลูกศิษย์ สั่งสอนลูกศิษย์ ให้เป็นคนดีโดยไม่มีอคติใดๆแล้วก็มีความปรารถนาดีต่อลูกศิษย์อยากให้ลูกศิษย์ นี้ได้ประสบความสำเร็จและมีอาชีพที่ดี อยู่ในสังคมได้ อย่างดีแล้วครูที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็ควรจะพัฒนาตัวเองให้มีความทันสมัยรู้เท่าทันเหตุการณ์บ้านเมืองสามารถนำไปถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ได้ อีกอย่างหนึ่งนั้น คุณครูที่ดีที่สำคัญที่สุดคือต้องประพฤติดีเป็นแบบอย่างที่ดีของ ลูกศิษย์และสังคมได้ คำพูดที่ว่าครูเปรียบเสมือนเรือจ้างนั้น มันก็เป็นแค่ คำพังเพย ของ ไทยเรา ว่าเปรียบว่าคุณครูนั้นคล้ายๆกับผู้ที่มีอาชีพ รับจ้างพายเรือข้ามฟาก รับจ้างรับผู้โดยสารจากฟากหนึ่งแล้วก็พายไปส่งอีกฟากหนึ่งก็เป็นหมดภาระกิจในการทำหน้าที่เรือจ้างแต่ว่า ถ้าเป็นอาชีพครูแล้วไม่เท่านั้น เรา พยายามอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ตั้งแต่เริ่มเข้ามาโรงเรียนคล้ายกับเข้ามาอาศัย พาหนะเรือของเรา แล้วก็อบรมสั่งสอนให้เขาประพฤติดีเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถจนจบหลักสูตรในระดับช่วงชั้นแต่ละช่วงชั้นแล้วเขาก็จากเราไป เพื่อจะไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือว่าเพื่อจะไปประกอบอาชีพอื่นก็แล้วแต่ ใน การนี้ เราซึ่งเป็นครูนั้นไม่ได้สิ้นสุดความผูกพันกันแค่นั้น เพราะว่าเรายังมีความห่วงใยลูกศิษย์ แล้วก็ผูกพันกับลูกศิษย์เรายังจะสืบเสาะถามหาแสวงหา ว่าลูกศิษย์ของเราแต่ละคนนั้นไปอย่างไรมีการเดินทางไปในทางที่ดีไหมถ้าหากว่าเขาประสบความสำเร็จ ได้ศึกษาเล่าเรียนใน ระดับที่สูงขึ้นแล้วก็ประกอบอาชีพที่ดีเราก็จะเกิดความภาคภูมิใจแต่หากว่า มีลูกศิษย์บางคนที่ เดิน หลงทางอาจจะได้รับ ปัญหาเคราะห์กรรมนั้นเราก็เสียใจเพราะฉะนั้นคำว่าครูเปรียบเสมือนเรือจ้างนั้นก็คงเปรียบได้แต่ว่าไม่ทั้งหมด เพราะว่าเรือจ้างส่งข้ามฟากแล้วก็แล้วไปจบแค่นั้นแต่ว่าคุณครูเรานั้น จะมีความรักความผูกพันกับลูกศิษย์ตลอดไปนะครับ
อยากจะให้พ่อ พักผ่อนให้เยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ อยู่กับหลาน เลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรทำอาชีพ นิดนิดหน่อยหน่อยเป็นงานอดิเรกพาน้องพีมไป ดูสวนยางดูบ่อปลา นะครับ นะครับ ให้ปู่ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ครับ
ต้นแบบทุกสิ่งทุกอย่างในตัวผมเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ ก็คือเอามาจากพ่อทั้งหมดนะครับ ก็ อยากจะขอบคุณ พ่อทุกอย่างครับ ขอบคุณมากครับ ก็อยาก ให้ท่านได้ พักผ่อนนะครับ สุขภาพท่านก็ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ อยากให้พ่อได้ พักผ่อนก่อนอย่าเพิ่ง โหมงานหนักนะครับ มีอะไรที่ให้ลูกๆทำก็ให้ลูกทำ บ้างบางเรื่องก็ปล่อยวาง บ้างนะครับ เพื่อ สุขภาพของตัวท่านเองนะครับ
สิ่งที่พ่อสอนผมเสมอนะครับ ก็คือ เวลาทำอะไรให้ทำจริงจังนะครับ ให้ทำให้เสร็จ ให้ทำให้เต็มที่นะครับ ก็คงจะเหมือนกับบุคลิกของตัวท่านเองนะครับ ที่เวลาทำอะไรก็ทำจริงจังนะครับ แล้วก็ ด้วยความรวดเร็วครับทำให้เสร็จ ก็อยากให้พ่อ พักผ่อนก่อนนะครับ ช่วงนี้ อยู่บ้านพักผ่อนสบายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด มีอะไรอยากจะทำก็ ทำนะครับ ในสิ่งที่ชอบ
พ่อเกษียณอายุนี้ก็อยากให้พ่อ ดูแลสุขภาพ ร่างกาย แล้วก็หางานอดิเรกทำไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเพราะว่า หน้าที่ทาง ด้านข้าราชการก็หมดไปแล้ว ก็อยากให้ดูแลเลี้ยงหลานอยู่บ้าน แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอย่างนี้ตลอดไปครับ
คำว่าวางพายก็คือเราก็ หมดหน้าที่ในการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตาม ระเบียบกฎหมาย คือไม่ได้ทำหน้าที่ผู้อำนวยการต่อไปอีกแล้วแต่ว่าการที่ ได้เป็นครูเป็นผู้บริหารมาประสบการณ์ก็ไม่ได้ไปไหนยังอยู่ในตัว ของ ตัวผมเองที่เคยทำงานมาถ้าหากว่า เมื่อหมดหน้าที่ของทางราชการแล้วถ้าหากว่าสังคม หรือว่าน้องนุ่ง ต้องการ ทราบประสบการณ์หรือต้องการให้ถ่ายทอดประสบการณ์ในบางอย่างที่เราทำสำเร็จมาก็ยินดี ที่จะให้ความร่วมมือแล้วยินดีที่จะพัฒนาสังคมของเราในทุกๆด้านที่สามารถจะทำได้โดยไม่ต้องยึดระเบียบของทางราชการต่อไปอีกแล้วเพราะว่าเราหมดหน้าที่ของทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นในการวางพายของผมในโอกาสนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ร่วมมือกับ งานในสังคมอีกยังร่วมมือตลอดไปเพียงแต่ว่าไม่ได้มาในรูปแบบของข้าราชการต่อไปนะครับ ความเป็นครูมันจะไม่หายไปไหนเพราะว่ามันเข้าเส้นเลือดเราแล้วมันอยู่ในเส้นเลือดเราแล้ว ตั้งแต่เริ่มเป็นครูมาจนเกษียณอายุราชการไม่ได้มีอาชีพอื่นเลยทำอาชีพของการเป็นครูมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคิดว่ายังมีความเข้มข้นอยู่
ก็ให้เป็นห่วงสุขภาพผอ.นะคะ ก็อยากให้พักผ่อน ช่วงนี้เป็นช่วงของการเกษียณอายุราชการคือให้พักให้ดูแลตัวเองนะคะ ก็ ลูกน้องก็ยังเป็นลูกน้องอยู่ ลูกศิษย์ก็ยังเป็นลูกศิษย์อยู่ ก็ยังให้ความรักความเคารพกับผอ.อยู่อะค่ะ ก็อยากให้พักให้เต็มที่ค่ะ
ขอให้ท่านมีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปเป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวแล้วก็ ลูกศิษย์ค่ะถือว่าเป็นลูกศิษย์นะคะแล้วก็ ลูกๆน้องๆที่อยู่โรงเรียนโนนแท่นพิทยาคมนะคะถ้างั้นก็ขอความอนุเคราะห์ท่านได้แนะนำค่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็จะไปขอคำแนะนำจากท่านนะคะ
ในโอกาสที่ผอ.จะเกษียณอายุราชการผมก็ ขอให้ท่านออกไป ทำในสิ่งที่ท่านชอบนะครับอาจจะ ท่านบอกว่าท่านจะไปทำ ป่า ยางนะครับก็ให้ท่านมีความสุขนะครับแล้วก็คิดว่า ท่านก็น่าจะช่วย เหลือโรงเรียนได้เพราะว่า ท่านก็ยังเป็นกรรมการเขตพื้นที่การศึกษา อะไรที่ท่านช่วยได้ผมคิดว่าท่านก็น่าจะช่วยโนนแท่น ได้นะครับก็ฝากท่านผู้อำนวยการ อย่าลืมพวกเราครับผม
อยากจะฝากถึงท่านในส่วนของการรักษาสุขภาพนะคะอยากให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็ พักผ่อนให้เยอะๆนะคะแล้วก็มีความสุขกับบั้นปลายชีวิตของท่านที่ท่านเกษียณไป
ครับท่านเกษียณก็ยินดีกับท่านนะครับ ให้ท่านมีความสุขนะครับ แล้วก็ ส่วน น้องๆลูกๆหลานๆที่ อยู่ต่อก็จะสานต่อในงานที่ท่านทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะ เรียนปรึกษาท่าน
ก็หลังจากที่ผู้บริหาร กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากให้ผู้บริหารรักษาสุขภาพนะครับ ก็กลับไปดูแลสวนยังไงเดี๋ยวผมจะไปช่วยดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
คือกฎระเบียบต้องเป็นกฎระเบียบ เพราะว่าแกจะเสียงดัง เวลาแกเรียกใครหรือแกคุยอะไรแกจะเสียงดัง ไม่มีแบ่งว่าผู้หญิงต้องพูดเพราะผู้ชายต้องพูดเพราะ แต่ว่านั่นคือเป็นบุคลิกของแก ซึ่งมันสร้างมิตรภาพความสนิทได้เร็วค่ะนะคะ ถึงเกษียณไปแล้วหนูจะไปแจกการ์ดนะคะจะได้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
เหนื่อยก็ให้พักบ้างนะคะ ถึงจะมีสวนยางก็อย่าไป <laughs> นอนอยู่สวนยางคนเดียวนะคะ อันตรายค่ะ เพราะว่าสวนยางมันจะเป็นสถานที่ที่ คนไม่ค่อยกล้าเข้าไปนะคะ เพราะว่ามันมืด กลัวผอ.จะเป็นอะไรอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีใครรู้ บ๊ายบายค่ะผอ.โชคดีนะคะ
อยากที่จะให้ท่านนะคะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมโรงเรียนของเรานะคะ ทางโรงเรียนของเราก็ยินดีต้อนรับท่านทุกเมื่อนะคะ
ค่ะก็อยากจะฝากเรื่องสุขภาพนะคะ เป็นห่วงค่ะ ก็อยากให้ท่านดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษค่ะ
เรื่องสุขภาพเหมือนกันก็ให้ผอ.ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆพวกเรา3คน3ใบเถาของโรงเรียน ก็ยังไม่ลืม ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่เคยร่วมงานกันกับผอ.นะคะ
3ใบเถานี่แกจำได้ค่ะ
อย่าลืมเลยนะคะ
อ๋อก็อยากให้แก อายุมั่นขวัญยืนนะครับ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนะครับ ถ้ามีอะไรก็ จะหาแกอยู่เรื่อยๆนะครับ
แกจากไปก็คิดถึงขอให้ท่านโชคดีนะอยู่ที่บ้าน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ครับ
ครับอันนี้ในฐานะที่ ผมรับราชการมาจนอายุ 60 ปีในขณะนี้ นั้น ก็มองเห็นอะไรหลายๆอย่างในอาชีพครู อยากจะฝาก น้องๆที่เป็นครูที่มีอาชีพเป็นครูทั่วไปนะครับว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่สังคมฝากความหวังไว้อย่างสูงมากเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆได้ ภูมิใจ ในอาชีพครูว่าเรานี่แหละเป็นอาชีพยิ่งใหญ่อาชีพที่สร้างคนสร้างแผ่นดิน ให้เป็นคนดีให้คนที่มีอาชีพให้สังคมนี้ดีสังคมนี้มีความสุขขึ้นเพราะฉะนั้นขอให้ภาคภูมิใจและพยายาม ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน ให้ เป็นแบบอย่างที่ดีของลูกศิษย์และสังคมต่อไปครับ
ทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน